สวัสดีค่ะ รีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะป้านาแกะกล่องออกแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ มาดูกันเหรียญครุฑล้วนๆเลยค่ะทุกคนเป็นอะไรที่ป้านาชอบมากเลย ขอบคุณที่ไว้วางใจอ่ะก่อนอื่นมาบอกอันนี้ก่อนก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกช่องป้านานะคะป้านาส่งชื่อที่อยู่มาในแอปเขียวนะคะ ในไลน์ค่ะป้านาส่งนี้ให้ฟรีไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เน้นย้ำห้ามโอนตังแม้แต่บาทเดียวถ้าป้านาบอกให้โอนตังนั่นแสดงว่าป้านาตัวปลอมหรือมิจฉาชีพนะคะ แจกฟรีค่ะ ส่งชื่อที่อยู่มานะคะ มาดูเหรียญกัน เหรียญครุฑค่ะ โอ้ดีจังดีจังเริ่มจากครุฑครุฑนี้เลยละกันครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญครุฑเหรียญหนึ่งโอ้หนึ่งแต่อันนี้จะตลับเอาแต่เหรียญเขาเป็นอะไรผิวเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ผิวไม่ปกติเหรียญครุฑเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะคะด้านหลังที่เป็นครุฑหนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญนี้นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาทครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ค่ะรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อสิบบาทครุฑตรงยี่สิบนะคะก็มีแค่นี้แหละค่ะอะไรใหม่นะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อสิบบาทครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะนะคะครุฑก็มีอย่างนี้นะคะมาดูต่อกันมาดูครุฑอันนี้ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นเหรียญที่เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญครุฑบาทพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะไม่ต้องผ่านการปลุกเสกแต่ประการใดนะคะด้วยรูปลักษณ์ของเหรียญรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑวันเดือนปีพศที่ผลิตค่ะบวกกันนะคะทุกสิ่งอย่างจะความบังเอิญหรือตั้งใจไม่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 สามารถรู้ได้นะคะแต่ออกมาแล้วได้ตามหลักการทุกประการค่ะเหรียญกลมคือธาตุลมน้ำหลอมเหลวโลหะที่มาผลิตเหรียญนะคะก็มีธาตุน้ำแฝงอยู่แล้วก็มีพศผลิตค่ะบวกกันนะคะสองกับห้าบวกกันได้เป็นธาตุดินหนึ่งกับเจ็ดบวกกันได้เป็นธาตุไฟเพราะฉะนั้นเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดจึงมีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันและรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑกลางปีกบินนะคะแล้ว เหรียญเป็นธาตุ ลมนะคะเหรียญกลมเป็นธาตุลมจึงส่งผลให้พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นค่ะและ ครุฑเหยียดขาตรงพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยว ค่ะเนี่ยค่ะพุทธคุณพุทธคุณของของเหรียญครุฑนะคะมีความเชื่อกันเรื่องคงกระพันเรื่องภูตผีปีศาจเรื่องกันคุณไสยเรื่องเมตตามหานิยมนะคะเหรียญเป็นเหรียญที่ได้รับความ ความนิยมสูงสุด เป็นเหรียญที่หลายคนเชื่อเรื่องพุทธคุณนะคะ อ่าค่ะป้านาจะมากล่าวถึงพุทธคุณของกล่าวถึงพุทธคุณของเหรียญครุฑที่ ที่มี แปดประการด้วยกันนะคะคร่าวๆค่ะยกตัวอย่างได้นะคะแปดประการด้วยกันเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดด้วยรูปลักษณ์ตามที่บอกไปรูปลักษณ์ของลักษณะของเหรียญลักษณะขององค์พญาครุฑวันเดือนปีผลิต มาประจบกันพอดีจึงเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะมีความเชื่อ เรื่อง การภูตผีปีศาจค่ะเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะด้วยความเชื่อของอำนาจอิทธิฤทธิ์ขององค์พญาครุฑมีความขลังแม้ไม่ได้ปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ อาศัย รูปลักษณ์เลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ค่ะถูกต้องตามหลักการทุกประการค่ะเชื่อว่าเหรียญ มีความศักดิ์สิทธิ์ แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ พุทธคุณกล่าวได้ดังนี้นะคะแปดประการค่ะประการที่หนึ่งนะคะเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดค่ะประการที่สองค่ะสามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะนะคะประการที่สองส่วนประการที่สามค่ะ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ ชีวิตและหน้าที่การงานค่ะประการที่สามนะคะส่วนประการที่สี่ค่ะปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพันค่ะ และประการที่ห้า เมตตามหานิยมค่ะนะคะสำคัญเลยเมตตานะคะประการที่ห้าค่ะเมตตามหานิยมประการที่หกค่ะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ค่ะประการที่เจ็ดนะคะประการที่เจ็ดทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการนะคะประการที่เจ็ดประการที่แปดค่ะ สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้ายไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้เพราะ เกรงตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑเป็นที่สุด เห็นไหมคะ แปดประการที่กล่าวมานะคะเป็นความเชื่อความเชื่อเกิดจากความ ความศรัทธาเกิดจากความเชื่อนะคะความเชื่อเราเราเชื่อแล้วเราก็ศรัทธานะคะโดยเฉพาะองค์พญาครุฑ ก็รู้ทุกคนก็เห็นเนาะว่าองค์พญาครุฑน่ะมีความ มีความอ่านะอย่างที่ในโฉนดก็มีครุฑครุฑเขียวครุฑแดงอะไรประมาณนี้คือมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์พญาครุฑ ค่ะ นิยมพกติดตัวนะคะ หลายคนเวลาไปเจรจาค้าขายนะคะ ติดต่อธุรกิจค่ะ เขาก็จะมีพก องค์พญาครุฑนะคะ ความเชื่อนะคะป้านาถเน้นย้ำว่าความเชื่อนะคะ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้นะคะ ถ้าใครเชื่ออย่างป้านาถนี่เชื่อค่ะ ความเชื่อแล้วก็เกิดความศรัทธานะคะ เราเชื่อแล้วเราก็ศรัทธาค่ะนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าทุกคนให้เชื่อนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังโดยประมาณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ